ZTV.
บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ MGC Asia ผู้นำธุรกิจ Lifestyle Mobility ครบวงจร จัดงานใหญ่ประจำปี MGC-ASIA Mobility Expo 2024 ยกทัพยนตรกรรมในเครือครบทุกแบรนด์ ครบครันทุก segment มาจัดแสดงให้ลูกค้าได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดพร้อม The Ultimate Deal of the Year ข้อเสนอพิเศษแห่งปีที่ยากจะปฏิเสธค่ะ งานนี้ยังมีไฮไลท์คืองานประมูลยนตรกรรมระดับพรีเมียมในเครือที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย รับรองว่ามางานนี้งานเดียวได้เก็บเกี่ยวความคุ้มค่าแบบเต็มๆแน่นอนค่ะ
สำหรับในงานในปีนี้นะครับ เราก็ตั้งใจเรียกว่าขนทั้งรถ demo รถผู้บริหารนะครับ ทุกแบรนด์ในเครือนะครับ มาทำการเปิดประมูลนะครับ แล้วก็คนที่เข้าร่วมประมูลเนี่ยก็ได้ร่วมทำบุญไปนะครับ เพราะเงินส่วนหนึ่งของทุกๆคันที่ประมูลได้นั้นเนี่ยเราจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านลูกค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่มีความสนใจในยนตรกรรม ก็มาพูดคุยได้ที่อาซิบุตเลาช์ของเราในวันนั้นนะครับ
งาน MGC-ASIA Mobility Expo 2024 จัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 กันยายนนี้ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนห้ามพลาดนะคะ